ครับว่าจะรอให้ฝนเสร็จนี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการขนส่ง โอ้ยฝนตกของการขนส่งถ่านขึ้นกรุงเทพนะครับ ถ้าอยากรู้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ในช่องชื่อพิมพ์ว่าก็เหมือนเดิมครับหาสาระไม่ได้ Channel Channel เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่า เรื่องครับฝนก็ตกถ่านก็ต้องส่งครับ ไม่งั้นไม่มีกินครับเศรษฐกิจแบบนี้สนใจถ่านติดต่อใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อ่าสนใจตามติดต่อได้นะครับถึงฝนจะตกเขาก็ไม่หยุด <laughs> งานสร้างภาพผมถนัดอยู่แล้วครับ ยืนดูคนแบกถ่านผมถ่านเฉยๆ ให้ก็ทำไป <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ สนใจถ่านติดต่อใต้คอมเมนต์ได้ครับถ่านกระสอบใหญ่ ถ่านก้อนใหญ่ก้อนเล็กหมูกระทงหมูกระทะหรือทำอะไรติดต่อได้นะครับ ตอนนี้ฝนตกลงมาเยอะมากครับ ดูนะครับต้องเอาร่มมากาง ว่าจะเดินทรายให้หน่อยตอนแรกกะว่าจะให้ขึ้นฐานให้เกือบจะเต็มรถก่อน แต่ฝนตกลงกันไว้ก่อน นะครับ มีไม้หลายชนิดด้วยนะครับสนใจติดต่อใต้คอมเมนต์ได้ครับ ไม่ค่อยได้ยินฝนตกหนักแค่นี้ก่อนนะครับกลัวอันตรายด้วยครับ สวัสดีครับ